น้ำปั่นทำอะไรลูก ฮะ โอ้ยน้ำปั่นขุดอะไรนี่ ขุดดินหรือขุดหิน หึ ขุดหินเหรอ ขุดหินช่วยปู่เหรอ โอ้ย จอบน้ำปั่นทำไมน่ารักจังเนี่ย ใครทำให้น้ำปั่นน่ะ หึนี่ใครทำให้นี่ ที่ขวดดินนี่ใครทำให้ โอ้น้ำปั่น โอ้ น่ารักมากเลย โอ้ ถมหินติลูก ถมหินข้างบ้านติลูก เหรอ โอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลยน้ำปั่นถมหินด้วย ถมหินช่วยปู่เลย โอ้ย ถมหินช่วยปู่ต้นนี่ไหม อืมอ้าวเอาไปไหนอีก <laughs> โอ้จะเอาไปเท โอ้เขาเทแบบนั้นเหรอ อ้าวจับดีๆ จับดีๆจับดีๆ อ๋อเขาทำอย่างนี้แล้วเขาก็เอาไปเทเหรอลูก ใครพาน้ำปั่นทำเนี่ย หึ หึใครพาน้ำปั่นทำ ทำไมน้ำปั่นเก่งจังเลยนี่ใครพาทำ หึ ใครพาทำ หึ โอ้โห เก่งมากเก่งมาก จอบทำไมน่ารักจังเนี่ย น่ารักเหมือนคนไหม